สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ 2สำหรับการอัปเดตของเล่นที่มาใหม่นะครับ คลิปวิดีโอแรกเมื่อกี้ผมทำอัปเดตกับช่างบอสนะครับ ก็เป็นปืน ENC แล้วก็ปืน sniper นะครับที่มาใหม่นะครับจะเรียกว่าเวอร์ชัน2020 ก็ว่าได้นะครับ ในคลิปที่ผ่านมานี้ คลิปที่ 2สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นปืนสั้นนะครับ อัปเดตว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ก็ขอเริ่มต้นที่พี่วิกเรานะครับเกือบตกเกือบตก จอห์นวิกนะครับ ช่วงนี้ต้องปีนี้เราต้องยกให้ จอห์นวิกมาอันดับหนึ่งจริงๆนะครับ แซงทุกค่ายเลย STI นะครับ Combat Master นะครับ1ปืน2 magazine นะครับ นี่ฮะ magazine CO2 นะครับ งานไต้หวันนะครับ บอกก่อนงานไต้หวัน กล่องเคสพลาสติกแน่นๆ เจ๋งๆ สวยๆ อย่างนี้นะครับ กล่องเคสพลาสติกหิ้วแน่นๆบาบายาก้านะครับ GB นะครับ มันคือรหัสรุ่นเขา GB 0751นะครับ1กล่องนะครับ มีคู่มือแคตตาล็อกมาด้วยนะครับ งานจากค่าย SRC โมเดลตระกูลไฮคาปานะครับ1ปืน2 magazine ณ เวลานี้คุ้มมากราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับ John Wick Combat Master โลโก้ Taran Tactical นะครับ มีด้านบนนี้ด้วยนะครับ ผมทำรีวิวใหม่แกะกล่องไปแล้วนะครับ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุน เราทำรีวิวลง channel ไปแล้ว แต่ตอนนี้ นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามาเพิ่มเติมนะครับ เราก็ต้องมาทำรีวิวอัปเดตให้ว่ามีเพิ่มเข้ามาแล้วจ้ะ นะครับ นอกเหนือจากคลิปวิดีโอวันนี้ที่ผมไม่ได้ทำอัปเดตบางรุ่นนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับเพื่อนที่อยู่ด้านหลังนะครับ พวก R31 Army นะครับ R28 R29 นะครับลำกล้อง 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้วของลูกโม่วินกันนะครับ แดนวัสันนะครับ AW บางตัว 2001 202 เรายังมีนะครับ เรายังมีอยู่ นะครับ ตัวปืน ตัวนี้เราบอกว่า SRC เนี่ยทำลำกล้องมาเหมือนของจริงมาก เนียนมากนะครับ สวยมาก โอเคครับ อันนี้อัปเดตนะครับตัวที่ 1 แล้วก็ มี SRC ในโมเดล Beretta นะครับ Beretta SRC 92 นะครับ กล่องมาเหมือนกันเลยนะครับ เคสสวยๆแบบนี้นะครับ เคสสวยๆแบบนี้ 1ปืน2 magazine เหมือนกัน แต่อันนี้จะมีผ้าชามัวสำหรับเช็ดทำความสะอาดปืนให้นะครับ อันนี้เป็น magazine CO2 แล้วก็ตัวปืน อันนี้มีคนถามมาว่ารุ่นนี้แม็กมันอย่างนี้เหรอ มัน ฟังนะครับ เรื่องปกตินะครับ ทุกตัวแกะกล่องมามันจะต้องโยกได้อย่างนี้ครับนิดหน่อยนะครับนี่เป็นนิดหน่อยมันไม่นี่เหมือนปืนจริงนะครับ มันเป็นบีบีกัน มันจะโยกได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันฟิตไปเลยมันจะปลดแล้วมันจะไม่ไหลแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้จำได้ไหมในรีวิวแรง 400 ใช้ไหม CO2 แรง 400 บวกนะครับ 450 เนาะ ตัวนี้ 1 ปืนนะครับ 1 ปืน 2 แมกกาซีนนะครับ สีเงินควันบุหรี่ งานจากค่าย SRC ไต้หวันนะครับ มาพร้อมกล่องสวยๆ ราคาก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรนะครับ งานค่ายเดียวกับจอห์นวิกตัวเมื่อกี้นะครับ ไต้หวันนะครับ ยิงดีด้วยนะตัวนี้ ลูกค้าบอกโอ้ชอบมากยิงแน่นนะครับ โอเคตัวต่อไปนะครับ อันนี้ต้องขอบอกเลยว่าโอ้เกือบจะขาดตลาดนะครับ เกือบจะขาดตลาดในช่วงเดือนที่ผ่านมา หรือว่าเราไม่ได้เติมก็ไม่รู้ เกือบจะหมดเลยนะครับ นี่ครับตัวขายดีสุดของลูกโม่นะครับ 708 Sport นะครับ เป็นงานจากค่าย WG วินกันไต้หวันเองครับ 1 ปืน 1 ราง ติดอุปกรณ์เสริม speed loader แล้วก็ลูกในนี้ 6 นัดนะครับ นี่ครับ แก๊ส CO2 นะครับ เป็นระบบแก๊ส CO2 ผมทำรีวิวลงช่อง YouTube ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็น 708 W กัน708 วินกันไต้หวันนะครับ แก๊ส CO2 นะครับ แรงก็ 450 บวกนะครับ วินกันนะครับ 708 แล้วรุ่นชื่อเขานะ 708 อ่ะโอเคครับ อัปเดตเนาะคลิปวิดีโอนี้อาจจะไปไว้นิดนึงนะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโออัปเดตนะฮะ เราอาจจะไม่ได้ยิงไม่ได้ test อะไรให้ชมนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในส่วนใหญ่ผมทำรีวิวลงช่อง YouTube ไปแล้วนะครับ ผมบอกรหัสรุ่นคลิปในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็ไป search หาดูเอาก็แล้วกันนะครับ ในช่อง YouTube เลยครับ พิมพ์ว่า 708 วินกัน CO2 ไต้หวันนะครับ ปืน BB กันอัดแก๊สนะครับ โอเคต่อไปจะเป็นก๊อกนะครับ ขอมาอยู่ทางนี้ดีกว่า ก๊อกนี่เราต้องขอเริ่มต้นที่ก๊อก17นะครับ17 เรายังเหลือ Gen 5 อยู่นะครับ แต่ Gen ที่ขายดีก็จะเป็น Gen 3 Gen 4 กล่องสวยๆแบบนี้นะครับ Glock 17 Gen 4อ่ะมีคนถามถึงหน้าตาเป็นยังไงอ่ะลองดู อันนี้ 17 Gen 4 นะ แล้วดู Gen 3 ครับ แทบไม่ต่างอะไรกันเลย Gen 3 Gen 4 แทบไม่ต่างอะไรกันเลย อันนี้ 1 ปืน 1 แมกกาซีน 1 ปืน 1 แมกกาซีน แต่ตัว Gen 4 จะมี grip grip ด้านหลังนะครับ แถมสำหรับคนมือเล็กมือใหญ่ เพราะว่าตัว Gen 4 grip ตัวนี้เขาจะทำมาบางบางและเล็กกว่า Gen 3 นะครับเขาก็เลยให้ตัว grip ด้านหลังเนี่ย มาเติมสำหรับคนที่มือเล็กมือใหญ่ไม่เท่ากันให้มา 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ที่ต่างโดยหลักๆแล้วนี่ครับ กล้องมาดูใกล้ๆ นิดนึงเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ Gen 4 ลายมันจะนะครับลายมันจะกว้างๆหน่อยเห็นไหมครับ ถ้า Gen 3 ลายมันจะละเอียดละเอียดหน่อยกันลื่นลายพูดถึงลายกันลื่นนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ เหมือนกันหมด สไลด์สไลด์บนนี่เขาเรียกสไลด์บนนะครับ ถอดตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก็ยิงกันได้ ใช้กันได้แมกกาซีนแช่เดียวกัน ไม่ต่างครับเหมือนกันหมด แต่ Gen 5 เรายังGen 5 สีดำสีทรายเรามีของนะครับ Gen 4 Gen 3 เหมือนกันคันแขวนสไลด์อยู่ด้านซ้าย แต่ถ้า Gen 5 มันคันแขวนสไลด์มีด้านซ้าย แล้วก็มีด้านขวานะครับ ต่างกันแค่นั้น แต่ที่เราไม่ได้ทำอัปเดต Gen 5 ให้เพราะว่าเรายังมีออเดอร์อยู่นะครับ เราก็ไม่ได้ออเดอร์มาเพิ่มเติม ถามว่า 2 ตัวนี้ Gen 3 Gen 4 อันไหนขายดีทั้งคู่ครับ แล้วแต่คนชอบลาย ต่างแค่ลายนะครับ แล้วแต่คนชอบลาย โอเคนะครับ ต่อไป 17 17แล้วอะไรต่อครับ 17 จะเป็น 18 ใช่ไหมผมก็เอามาเรียงให้นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆครับ ไล่ไล่ตั้งแต่เล็กนะครับไปใหญ่ ต่อไปก็เป็น 18 18 นี่พิเศษนะครับ 18 นี่จะมีแต่ Gen 3 นะครับ Gen 4 จะไม่มีนะครับ Gen 4 จะไม่มีของนะครับ Gen 3 นี่กล่องจะดูบูดเบี้ยวๆหน่อย แต่ข้างในยังอยู่ปกตินะครับ น่าจะทับกันมาตอนขนส่ง ไม่เป็นไร นี้ 18 Gen 3 เดี๋ยวเพื่อนๆดู 18 Gen 3 แต่เป็นสี Silver นะครับ สีเงินนั่นเอง นี่ครับ ลองดูตรงนี้ ตัวนี้เด็ด ตัวนี้เด็ดนะ two-tone นะครับ 18 Silver นะครับ marking ร่องลึก 18C Tactical นะครับ แม็กใช้เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่สไลด์โรงงาน WE ตัวนี้ทำสีเงินมา Gen 3 ครับ Gen 3 ส่วนตัวผมว่า 18 นี่มันโอเคนะ เพราะว่าปุ่มปลดแม็กมันเล็ก มันไม่ได้ใหญ่ ถ้าปุ่มปลดแม็ก Gen 4 มันจะใหญ่เวลาคนที่มือใหญ่ grip หรือว่าจับตอนบีบมือชอบไปโดนปุ่มปลดแม็กแล้วแม็กก็ร่วงนะถ้าเป็นพวก Glock Gen 4 จะมีข้อด้อยตรงนี้ Gen 4 นี่ส่วนตัวผมอธิบายให้ฟังนะ แต่แล้วแต่คนชอบลายจับก็แล้วกันนะครับ โอเค เก็บเนาะ ต่อไปนะครับ 18 แล้วเป็นอะไรต่อครับ 19 นะครับ 19 วันนี้เรามี Gen 4 และก็มีตัว Gen 3 แล้วก็มีตัว Gen 5 นะครับ Gen 5 อันนี้มา 19 Gen 4 เหมือน 17 นะครับ ให้กิฟมา 2 อัน เพื่อนๆน่าจะแคปหน้าจอทันอยู่นะครับ เพราะกล้องเขาก็มือนิ่งอยู่ โรงงานไต้หวันบอกคนไทยชอบแต่ปืนกล็อก ไม่เล่นรุ่นอื่นกันเลยเหรอเขาถามอย่างนี้ครับ อันนี้เป็น 19 Gen 4 เดี๋ยวดู 19 Gen 4 อยู่นี่นะครับ 19 Gen 4 Gen 3อ๋อ 19 Gen 3 ผมมีอยู่นะครับ มียังมีของอยู่ก็เลยไม่ได้ออเดอร์เข้ามา เราเป็น 19 Gen 5 มาแทนครับ 19 Gen 5 นี่ฮอตมากทำรีวิวขำๆลงบนแฟนเพจ Facebook ก็มีคนมาแซวเยอะเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะวางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวบอกอุปกรณ์ก่อน แกะกล่องมาก็มีเหมือนกับ Gen 4 นะครับ มีกิฟต์2อัน มีแม็กเหมือนกัน แต่ 2 ตัวนี้ นี่ครับ 19 Gen 3 Gen 4 เหมือนกันนะครับ ปุ่มปลดแม็กต่างแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็น Gen 5 ตัวนี้ Gen 5 นะ อธิบายฟัง Gen 5 นี่ครับ คันค้างสไลด์จะมีด้านนี้นะครับสำหรับคนถนัดมือขวาพลิกมาด้านนี้ครับสำหรับคนถนัดมือซ้าย นี่ครับ ใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา ด้านหน้าก็จะเหมือนก๊อก26ครับ ของจริงก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ หน้ามันก็จะ taper มุมมามนๆนิดนึงนะครับ taper มุมมานิดนิดนึงนะอันนี้มันจะเหลี่ยมใช่ไหมครับ หน้ามันแต่นี้ก็จะมีมุมโค้งเว้าที่สวยงามขึ้น แล้วแต่คนชอบนะครับ มีทั้ง Gen 3 Gen 4 Gen 5สำหรับ Glock 19 นะครับ เราทำรีวิวลง channel YouTube ไปแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆ รีวิวแบบตัวเต็มๆนะฮะผมจะเรียกรีวิวตัวเต็มๆ เพราะว่าเราทำแบบวัดขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนนะครับ 17 18 19 ต่อไปยังอยู่กับ Gen 4 ก่อน อ่ะ ต่อไปมีอีกตัวที่เป็นตัวเทียบเคียงนะครับ ก็จะเป็นก๊อก23 เทียบเคียงก๊อก19 อันนี้สีดำก๊อก23นี่เหมือนก๊อก19 ทุกอย่างนะครับ ต่างตรงมี auto นะครับ ก็เหมือนก๊อก17 กับ 18 18 จะมี auto 17 จะไม่ auto นะครับ นี่ครับก๊อก23หน้าตาเหมือนกับก๊อกเหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกันแต่ก๊อก23จะมีแต่ลาย Gen 3นะครับไม่มี Gen 4ลาย Gen 3อ่ะนี่ลาย Gen 3ลาย Gen 4ตัวบนลาย Gen 4ตัวล่างลาย Gen 3แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดพูดถึงด้ามจับนะ อันนี้เป็นตัว 23 auto มีสังเกตตรงด้านหลังตรงขอบสไลด์ด้านซ้ายของปืนด้านบนบนซ้ายนะครับ จะมีโหมดให้ปรับ ก็อันนี้เป็นยิงทีละนัดนะครับ ก็คือขึ้นสไลด์ลั่นไกปั้งปั้งปั้งแต่ถ้าต้องการยิงรัวนะครับปรับลงมาที่โหมด 2 จุดตรงนี้เป็น auto ขึ้นสไลด์ กดไกแช่ไว้ลั่นหมดเลยครับปัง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 หมดไปเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีสีนี้นะครับ สีนี้ เอาอันนี้ออกก่อน นี่ครับ กล้องซูมดูนิดนึงเป็นน้ำมันเช็ดนิดนึงครับ ยังไงครับสวยไหมครับก๊อก23 auto เหมือน19ขนาดเท่า19ทุกอย่างครับแต่มีละ2ระบบก็คือมันก็คือปืนก๊อก19แต่ auto ได้เอา ถ้าพูดภาษาชาวบ้านแบบเข้าใจง่ายเนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก๊อก23อันนี้ตัวต่อไป M17 นะครับเตรียมก่อน เตรียมเดี๋ยวให้เพื่อนๆชม ขออนุญาตเก็บเจ้า2ตัวนี้นะครับโอเคนะก๊อก23นะ ตัวต่อไปจะเป็น ในรุ่นของก๊อกนี่หมดละนะครับหมดละเรายังมีตัวที่สูงกว่า23ก็จะเป็นก๊อก34 35นะครับแต่35ขออภัยนิดนึง35หมด เรามีก๊อก34U นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นก๊อกตัวแต่งก๊อก Extreme ก๊อกโมเดล ที่เป็นโมเดล
Custom
custom นะครับ ก๊อก custom เรายังเหลือ17 18 19อยู่นะครับยังพอมีนะครับ เขาเรียกก๊อก G-Force ก๊อก G-Force เนี่ยนึกตั้งนาน โอเคตัวต่อไปนะครับก๊อกหมดแล้วนะที่มาอัปเดตวันนี้ก็ตัวต่อไปเป็น M17 นะครับ Sig Sauer M17 P320 โมเดลรหัสรุ่น M17 นะครับตัวนี้ M17 ก็คือคล้ายๆปืนก๊อก17หน้ายาว นะครับ เห็นไหมฮะ สวยนะตัวนี้ยิงแรงด้วยนะครับเป็นรุ่นของ หน้าตาของ พูดจะบอกนะหน้าตาเหมือน SIG P320 ทุกอย่างได้บอแม็กเสริมขึ้นมาใส่ลูกกระสุนได้เยอะขึ้นนะครับมีคันแขวนสไลด์ซ้ายขวานะครับลำกล้องยาวขึ้นแรงขึ้นแม่นยำขึ้นนะครับระบบเดินไกลเหมือนกับของจริงที่สุดเลยตัวนี้ สีต่อไปนะครับสีต่อไป นี่ครับ สวย เชื่อผมวันนี้สวยสวยจริงนะครับ SIG 320แต่เป็นโมเดลของ M17 นะครับ มีคันค้างสไลด์นะครับ ท่านสำหรับคนถนัดมือขวานะครับแล้วก็มีคันค้างสไลด์สำหรับคนถนัดมือซ้าย เห็นไหมครับศูนย์หน้าศูนย์หลัง ไข่ปลามาสวยเลยตัวนี้เรืองแสงด้วยนะ ครับ ไก reset ได้ช้ามากนะเอ้ยไม่ใช่ช้าดิสั้นมาก <laughs> ดูนะครับ เห็นไหมนิดเดียว ติดมือผม อ่ะโอเค นี่นะครับ ไกเป็นแบบซิงเกิลนะครับ นกใน แต่ตอนลั่นไก ถ้าต้องลองยิงดูอ่ะ จะรู้สึกว่ามันตัวนี้นิ่มนะฮะ ไม่นะครับ โอเค ศูนย์หลังนะครับศูนย์หน้า สันหลัง สีทราย สวยนะ สวย เหมือนปืนโครงการตำรวจนะครับตัวนี้ <laughs> SIG นะครับ SIG Sauer ตัว SIG ของรุ่นนี้ เรามี SIG ยี่ห้อ V เรามีตัว 226 อยู่นะครับเราลืมบอก เรามีออเดอร์ 226 อยู่นะครับ เรามีสินค้าอยู่เรามีสินค้าอยู่ M17 ขออนุญาตเก็บก่อนนะ ตัวต่อไป นะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไป เป็น KP13 KP13 ครับพี่น้องจะหมดแล้วอีกนิดเดียว คลิปวิดีโอนี้สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ อัปเดตให้ KP13 Custom โอเคมา 2 ตัว อันนี้สั่งมาเติมนะครับ สั่งมาเพิ่มเติม KP13 รอบที่แล้วได้สีทรายมานะครับ รอบนี้ เราได้สีดำซึ่ง KP13 เนี่ยมันคือก๊อก custom หรือก๊อกแต่งของ งาน KJ Work นะครับ มาจากโรงงานให้2 magazine ลำกล้องสีทอง โมเดลคล้ายๆกับก๊อกทารานนะ คล้ายๆนะคล้ายๆนะ แค่บอกว่าคล้ายๆมีประแจสำหรับขัน CO2 แล้วก็แม็กแก๊ส CO2 นะครับตัวนี้ อันนี้เป็นแม็กแก๊สเติมธรรมดาครับรูเติมตรงนี้ ส่วนแม็ก CO2 อยู่ตรงนี้ นี่ครับ แม็ก CO2 1 ปืน2 magazine นะครับเพื่อนๆ ศูนย์หน้าเหมือนศูนย์หน้า APS-C หรือว่าศูนย์หน้าพวก IPDA นะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic สีแดงศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังทึบ มองง่ายนะครับตัวนี้ ไกก็เป็นไกระบบไกก๊อกนะครับ ดึงมาแล้วก็ถ้าไม่แตะ ระบบ safe หน้าไกก็จะล็อกให้ยิงไม่ได้ต้องกดไกแบบเต็มเต็มเต็มเหนียวนะครับ นี่ ขึ้นคันค้างก่อนลำกล้องสีทองอลูมิเนียมนะครับ สวยๆ เจาะ port ซ้ายขวา Make in ไต้หวัน โอเค KP13 งานดีตัวนี้ครับ งานดีบอกก่อน KJ Work นะครับ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่า Work นะ ตัวต่อไปนะครับM1911 ตอนนี้ถ้าเป็นสี silver นะครับ สี เงินนะครับ เรามีแต่วันนี้สีดำเรา ใกล้หมดเราก็ออเดอร์มาเพิ่มเติมนะครับ โมเดล M1911 นะครับตัวนี้ WE แท้ๆไต้หวันแท้ๆ original สำหรับโค้ M1911 นะครับ เกลียวด้านหน้านะครับมีตรงท่อนอกใส่อะแดปเตอร์ได้ใส่เก็บเสียงได้นะครับ ตัวลำกล้อง 5 นิ้วความแรง 350 บวก 1 ปืน 1 แมกกาซีน งานจากค่าย WE นะครับตัวนี้ M1911A1 นั่นเอง เราได้ทำรีวิวลง channel YouTube ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ สุดท้ายของปืนสั้นในค่ำคืนนี้ เราต้องยกให้ตัวนี้ครับ 40A บวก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 นะครับตากล้องนั่งได้ นี่ครับ มาหลายตัวอยู่เนาะ หนึ่งปืนหนึ่งเก็บเสียงหนึ่งแมกกาซีนแต่เป็นอารมณ์ซักยิงทีละนัดนะครับซักยิงซักยิง งานราคาเบาๆนะครับ หลักร้อยคุณภาพหลักล้านตัวนี้ <laughs> อันนี้ มันเป็นรุ่นที่ เป็น191แต่งแล้วก็มันให้เก็บเสียงนะครับ คนที่เขาอยากได้บีบีกันแต่ราคาเอื้อมไม่ถึงเขาบอกว่า 2-3 พันมันแพงไปมีไม่เกินพันไหมอันนี้ครับไม่เกินพัน ตัวนี้เราขายกันอยู่หน้าร้านทั่วไปก็พันรวมส่งนะครับแถมลูกพันนัดครับ950นะครับ1,000นะครับตัวนี้ ราคามันเป็นแบบ น้ำจิ้มขำๆนะครับ body เป็นอลูมิเนียมนะ 40A บวกนะ สำหรับน้องๆหนูที่ ชักมีแรงชักแล้วยิงเฮียนัด เพราะระบบนกมันชักปุ๊บนกมันค้างเหมือนปืนจริงนะแล้วก็กดเนี่ยแต่ body บนล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นพวกประเภท zinc alloy นะครับดังนั้นไม่ได้ทนทานอะไรมากมายก็ถือว่าเป็นของเล่นนะครับเป็นโมเดลปืน อารมณ์ชักยิง ก็รุ่นนี้แหละที่ เราจะแนะนำลูกค้าเพราะมันโอเคไม่ค่อยมีปัญหานะครับ 40A บวกไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ขายได้เรื่อยๆนะครับเราก็มีติดร้านอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ของก็ไม่เยอะนะครับก็ไม่เยอะสั่งไปลังหนึ่งได้มาแค่หนึ่งครึ่งลังเอง โอเคนะครับวันนี้สำหรับปืน สั้นอัดลมแล้วก็อัดแก๊สที่มาอัปเดตแล้วก็มีอะไรตัวนี้ ครับ 4-5 ตัวมีคนถามถึงตัว Max Gas M4 ขออนุญาตเอาคัตเตอร์แป๊บหนึ่ง นะครับรหัสสินค้ามันจะเป็น MC20 นะครับ Made in China ปืนแม็กแก๊สจาก จีนกงนั่นเองนะครับ รหัส M20 แพ็กเกจดีดีเนาะ แพ็กเกจเหมือนแม็กไฟฟ้าเลยอะ <laughs> แต่เป็นแม็กปืนแก๊สจีนกงนะครับ ปืนยาวแก๊ส ปืนยาวอัดแก๊ส โอ้โหหรูมากครับเพื่อนๆ แมกกาซีนสำหรับแมกกาซีนปืนอัดแก๊ส นะครับแมกกาซีนปืนอัดแก๊ส บีบีกัน ถ้าเป็น จีนกงนะครับ งานจีนกงหรืองาน Golden Eagle ใช้แม็กตัวนี้เท่านั้นนะครับ ไปเอาแม็ก WE มาเสียบยิงไม่ได้นะครับ ลองละช่องไม่ตรงกันเสียบยิงไม่ได้นะครับ ตีไม่แตก แล้วก็ คนที่ กลัวว่ามันจะมีปัญหาก็เราได้ออเดอร์นี่ครับ เป็นเซต O-ring สำหรับซ่อมแม็กตัวเนี้ย อันนี้แม็กสำรองซื้อไปเพิ่ม แต่ใครที่มีแม็กตัวนี้อยู่แล้ว พวก O-ring มันรั่วมันปิ้นมันไม่มีปัญหา นี่ครับ ชุดลูกยาง O-ring service แม็กแก๊สปืนจีนกงมาแล้วนะครับ มาพร้อมกับแม็กเลย เราได้เตรียมการไว้เผื่ออนาคตไว้ให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เราเอามาขายเราก็ต้องเอาอะไรมาด้วยเนาะ แล้วก็เรือน hop สำหรับ นี่ครับ เรือน hop อลูมิเนียม งานค่าย Golden Eagle ใครที่ใช้ hop ครึ่ง hop พลาสติก hop ABS แล้วอยากได้ทนทนนี่ครับ เรือน hop V2 เวอร์ชัน2 เรือน hop เพิ่มความแม่นยำนะครับ เพิ่มความทนทานสำหรับปืนยาวไฟฟ้า ตระกูล M4 นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่อะไร อ๋อ ยาง อันนี้เป็นปากแม็กของปืนก๊อกครับ WE เอาละมีแค่นี้ครับวันนี้สำหรับ ของเล่นที่มา แล้วก็มีแก๊ส ลูกกระสุน M Top ก็เข้ามาแล้วนะครับ ลูกปืน M Top ลูกปืน M Top นี่ก็มี 0.20 0.25 0.28 0.32 หนักสุด 36 นะครับ M Top มีโอ้ย M Top มี 36 แล้วก็ลูกหยวนจันทร์นะครับ เราขายเป็นประจำอยู่แล้วก็จะมี Golden Ball จะมี 0.20 0.25 นะครับ ลูกหยวนจันทร์ก็จะมี 20 25 20 23 25 28 30 32 36 แก๊สเรามี ไดโนแก๊สนะครับไดโนพัท เราลืมเอาฝาเหลืองมาขึ้นนะครับ แก๊สไดโนจะมีฝาเทา ฝาเทานี่เป็นแก๊สแรงนะครับ ฝาดำเป็นแก๊สกลาง แล้วก็ถ้าเป็นฝาสีเหลืองเนี่ยจะเป็นแก๊สเบา แล้วก็แก๊ส WE คูณ 2 ปริมาณเยอะนะครับ big size อันนี้ big size green gas 2X นะครับก็มี แล้วก็ใครถามหาแก๊สลายพราง green gas ของ M Top มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีแก๊สของ ET พันนะครับลายพรางกระป๋องลายพรางลายพรางเนาะเข้ามานะครับ เข้ามาเพิ่มพรุ่งนี้นะครับ ลูกเซรามิกลูกแก้วนะครับซิลิโคนนะครับน้ำมันหล่อลื่นมีหมดที่นี่ก็พร้อมใช้งานพร้อมเล่นนะครับ พร้อมเติมคุณภาพให้ แฟนเพจนะครับ ได้เล่นสนุกๆกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่อยากพูดคุยกับเราในเรื่องของราคา เราอาจจะบอกไม่หมด หรือเราอาจจะไม่ได้บอกราคาไว้ในรีวิว channel นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของทาง YouTube นะครับเขาให้เราทำรีวิวแบบสารคดีเขาไม่ให้เรามาขายของบน channel เขานะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำรีวิวไปเนี่ยมันเป็น สิ่งเทียมอาวุธนะครับ คือเขาจะเรียกว่าสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ในโลกออนไลน์ก็คือหน้าตามันคล้ายคลึงกับอาวุธ ดังนั้นถ้าเกิดผมทำรีวิว เปิดรีวิวมาขาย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 บอกราคา มันมีสิทธิ์ที่จะโดนลบรีวิวนะครับ ลบคลิปแล้วก็ปิด channel ได้นะครับ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงนะครับ ในที่ไทยเราเนี่ยยังถือว่าสุ่มเสี่ยง เพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆกับอาวุธ ดังนั้นต้องขออภัยด้วย ผมทำได้แต่รีวิวอัปเดตให้ชมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็รีวิวที่เป็นรีวิวคุณภาพ เช่นรีวิวแต่ละตัวที่ผมพูดมาเนี่ย ผมได้ทำรีวิวไว้แล้ว อย่างเช่นก๊อก19 Gen 5เนี่ยผมก็ทำรีวิวลง channel YouTube ไปแล้ว ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนนะเพื่อนๆลองกลับไปตามดูได้นะ แต่วันนี้เป็นรีวิวอัปเดตก็แล้วกัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากพูดคุยกับเราเมื่อกี้พูดค้างไว้ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้เลย แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ พอลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนก็กดนะครับ QR code มันจะนำพามายัง Line แอดอัตโนมัติพูดพิมพ์พูดคุยกันนะครับ บางคนอาจจะดูรีวิวแล้วแคปหน้าจอมาถามได้ครับ แล้วก็ ใครไม่เล่น Line นะครับ ก็เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ ฝากเพจ Facebook ของที่ร้านด้วยนะ พิมพ์ภาษาไทยใน Facebook นะครับ พิมพ์ภาษาไทยใน Facebook ว่าร้าน M4 BB กันลำปางนะครับ ก็จะเจอเพจ ของที่ร้าน แล้วก็ใครที่ ถ้ากลัวว่าพลาดในเพจหลักก็ไปดูเพจสำรองของที่ร้านก็จะเป็นเพจสำรองที่ร้านมันชื่อภาษาอังกฤษครับ เราเอาไว้ให้เพื่อนๆต่างประเทศเขาอาจจะเข้ามาดูผลงานของคนไทยบ้างนะครับ ก็ชื่อภาษาอังกฤษก็ M4 BB กัน M4 BB กันลำปางครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ